รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ ที วี ดี Documentary เสนอ
บางอ้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกบ่ายโมงครึ่งวันเสาร์ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่สถานีบางอ้อนะครับสถานีที่จะพาท่านผู้ชมไปยังจุดหมายปลายทางของทุกคำถามและทุกข้อสงสัยบางอ้อครับท่านผู้ชมครับวันนี้บางอ้อขอเอาใจขาร็อกเป็นพิเศษเพราะว่าจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเบื้องหลังของผู้ชายคนหนึ่งที่ผมขอการันตีเลยนะครับว่าทั้งประเทศนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเขาเสกโลโซครับ
มีผู้คนมากมายพากันลุมล้อมเธอ
ผมไม่ต้องการคุยกับใคร ผมไม่ต้องการเจอใครเลยสักคนหนึ่งเพราะผมกำลังจะตาย ผมเนี่ยได้ยินเสียงพระสวดอยู่ในหูผมตลอดเวลา ทุกวินาทีของการใช้ชีวิตอยู่คือมีแต่เรื่องเครียดแล้วก็การอยากยา ถึงขนาดแบบ ผมเสพยาจนแบบนอนอยู่ในห้องมีคนมาแบบ มาอยู่ด้วยกันเถอะ
ชีวิตที่ปราศจากยาเสพติดของเสกในวันนี้จะเป็นอย่างไรเราไปพบกับความรู้สึกในวันนั้นและเรื่องราวของเขานะครับพร้อมกับการเปิดเผยโฉมของบุคคลสำคัญผู้ที่เป็นแรงผลักดันให้เสกโลโซก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวและเป็นราชาร็อกแอนด์โรลของไทยมาจนถึงทุกวันนี้นะครับพบกับบางอ้อในเส้นทางลูกผู้ชายเสกโลโซ วันนี้ครับ
เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็มีตายมีเจ็บกันบ้าง อุปสรรคกีดขวาง
พลิกปฏิทินย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
เราต้องข้ามมันไป ให้ได้
ในวันที่นักฟังเพลง
นี่แหละรสชาติของชีวิต
ยังต้องเสพดนตรีผ่านเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ต
เราเป็นคนกำหนดทางเดิน
ดาวดวงใหม่เกิดขึ้นมากมายบนถนนสายดนตรีทั้งป๊อป แดนซ์ แจ๊ส เพลงเพื่อชีวิตหรือแม้แต่ดนตรีร็อกทั้งร็อกเล็กๆและร็อกเต็มรูปแบบและยุคนี้เองที่วงการเพลงต้องสั่นสะเทือนอีกครั้งกับปรากฏการณ์ โลโซไซตี้
เห็นตัวเธอเจอกันมานานนานคิดนึกรักเธอก็มานานแล้ว ดูตัวเธอช่างสดใส
โลโซ ได้สร้างปรากฏการณ์ต่อวงการดนตรีร็อกแอนด์โรลอย่างไม่มีใครคาดคิดว่าผู้ชายหน้าตาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้ไต่เต้ามาจากการเป็นดารานายแบบโฆษณาหรือเวทีประกวดอื่นๆแต่เขามาด้วยฝีมือการเล่นดนตรีล้วนๆด้วยแนวดนตรีร็อกแอนด์โรลที่สนุกสนานมีเมโลดี้ที่ติดหูเนื้อเพลงที่โดนใจบวกกับเสียงร้องที่มีเอกลักษณ์ของผู้ชายที่ชื่อเสกสรรสุขพิมายจึงทำให้อัลบั้มแรกของโลโซมียอดขายทะลุหลักล้านในเวลาเพียงไม่กี่เดือน วงดนตรีน้องใหม่ในนามโลโซ จึงได้ชื่อว่าเป็นร็อกหลักล้าน
ใจหากเธอมีใคร
และรายการของเราในวันนี้ถือว่าเป็นตอนพิเศษของบางอ้อจริงๆนะครับที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าของตำนาน rock and roll ของเมืองไทยเสกโลโซ เสกครับเริ่มต้นชีวิตสายดนตรีอย่างไรครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยฟังเพลงของพี่เป้าสายันนะ
สายันสัญญา
ใช่พอโตมาอีกหน่อยผมก็ชอบคาราบาวเราก็อยากเป็นนักดนตรีอายุสักประมาณ สิบสาม สิบสี่อะไรเงี้ยก็เริ่มมีกีตาร์เล่นละ
ครับ จับกีตาร์ละ
จับกีตาร์ตอนนี้ก็โอ้โหเอาเป็นเอาตายเลยผมเป็นคนที่อยู่กับกีตาร์เยอะมากนะนอนกินนอนกับกีตาร์เลยเล่นวันหนึ่งเนี่ย
ครับ
เจ็ดแปด ชั่วโมงอะไรเงี้ยเล่นเยอะมากเสร็จแล้วก็ไปเล่นในผับอีกวันหนึ่ง สามสี่ ชั่วโมง
ครับ
สรุปวันหนึ่งผมอยู่กับกีตาร์เป็นสิบชั่วโมง
ย้อนกลับไปในวันวานจากนักดนตรีโนเนมไร้สังกัดที่หวังว่าสักวันจะมีอัลบั้มเป็นของตัวเองเสกสรรสุขพิมายจึงเริ่มจากการเป็นวง backup ให้กับพี่ชายของผมคนนี้ครับศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง และพี่แท่งคนนี้แหละครับที่ชักชวนให้เสกนำผลงานไปเสนอค่ายเพลง More Music โดยผู้บริหารค่ายในเวลานั้นก็คือพี่ป้อมอัศนีโชติกุลนั่นเองครับ
แล้วเขาก็นัดเจอผมที่ห้างผมก็ยืนผมใส่ชุดดำๆแบบนี้เลย แบบนี้แหละเนี่ยแล้วก็เสื้อดำๆอ่าเสร็จแล้วก็มีรถ
น่าถ่ายรูปไว้มากเลยนะ
Honda Accord เก่าๆขับมา
เฮ้ย
ค่อยๆชะลอชะลอ
ใหม่มาก จะบ้าเหรอ
คันแรกคันแรกรถคันแรกโครงการของรัฐบาล
ซื้อมาปีแรกเลย
ผมคิดอยู่ในใจไอ้ยกูว่ามึงไม่ค่อยดังเท่าไหร่หรอก เขาขับรถพาผมไปสยามพอสาวๆเห็นเขาพังงะเลยผมว่าเฮ้ยไอ้นี่มันดังอยู่ว่ะ นั่นคือครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่ารู้รู้จักกับคนดังจริงๆอ่ะ
เออ ครับ
เขาบอกเวลาผมจะตั้งวงอะไรเงี้ยนะ
ครับ
เราตั้งชื่อวงว่า แมวเหมียว วงแมวเหมียว
ยังหรอก
ทำไมคุณ
โอ้ความจำดีมากรายละเอียดเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
จะทำวงแบบ rock and roll คุณไปตั้งชื่อแมวเหมียวได้ยังไง
เอางี้
ไม่ว่าผมว่าเขาดูน่ากลัวมาก
ผมจะเล่าเลย ไม่ แล้วก็ที่แบบไปเล่นแล้วคนเยอะมากๆคือที่สะเดาเราเราลงจากเวทีเหมือน
ครับ
The Beatles เลย
อืม
ตอนนั้นน่ะที่สะเดาเนี่ยมันทำให้ผมรู้ว่าผมเฮ้ย ผมเริ่มดังแล้วนะเนี่ย
ตอนที่เราไปเล่นเนี่ยมีคุณเธอมีอะไรอย่าง
เพลงที่เรารู้แล้ว
เออเป็นคุณเธอนี่เล่นอยู่
นี้ เขาร้องเธอ
เธอเธอเธอ
ใช่ใช่
เธอไม่มีใครเหมือนเธอเธอแล้วก็มีเพลงอื่นๆเราก็แบบโอ้จับตาดูให้ดีนะครับ เพื่อนผมเอง
วงนี้
ครับแล้ววันหนึ่งคุณจะรู้จักเขาแน่นอน
อืม
เพราะผมมั่นใจเลยว่าแบบถ้าเพลงออกมาเนี่ยมันจะต้องดังแน่นอน
หลังจากนั้นไม่นานชื่อของเสกและวงโลโซ ก็กลายเป็นที่รู้จักโด่งดังไปทั่วประเทศ สาวกชาวร็อกทั่วประเทศต่างยกให้โลโซคือวงดนตรีร็อกแบบไทยๆร็อกบ้านๆที่เข้าถึงได้ง่ายทั้งเนื้อร้องและทำนองและความถ่อมตัวติดดินของศิลปินสมกับชื่อวงว่าโลโซทั้งหมดนี้จึงทำให้พวกเขากลายเป็นไอดอลขวัญใจของคนทั้งประเทศไปโดยปริยายครับ ช่วงหน้ายาเสพติดกับดนตรีร็อกต้องมาคู่กันจริงหรือไม่และชีวิตที่ดิ่งลงสู่จุดต่ำสุดของเสกโลโซจะเป็นอย่างไรถึงบางอ้อช่วงหน้านะครับ
บนโลกกลมๆใบนี้มีเรื่องที่เรา
ทำไม คนที่คลั่งไคล้ศิลปินและดาราต้องเรียกว่าแฟนคลับ
ร่วมสนับสนุนโดยบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัด
ท่านผู้ชมครับกลางเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทุกพื้นที่ข่าวไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์หรือว่าโทรทัศน์นะครับต่างก็พูดถึงการออกมายอมรับอย่างลูกผู้ชายของเสกโลโซว่าเขาได้ใช้ยาเสพติดจริงนะครับจนมาถึงวันนี้ สอง ปีแล้วแต่ภาพความทรมานจากผลของการใช้ยาเสพติดก็ทำให้ลูกผู้ชายที่ชื่อเสกโลโซ ยากจะลืมเลือนครับ
ทันทีที่ภาพการใช้ยาเสพติดประเภทหนึ่งของเสกได้หลุดออกมา ผลที่ตามมาอย่างรวดเร็วนั่นก็คือปฏิกิริยาตอบโต้ในเชิงลบของสังคมจนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางและหนักหน่วงทำให้เสกต้องออกมายอมรับอย่างลูกผู้ชายว่าเขาใช้ยาเสพติดจริงและผลจากการใช้ยาเสพติดก็ทำให้ชีวิตของเขาต้องพลิกผันในทันทีเช่นเดียวกันทั้งเรื่องงานและชีวิตส่วนตัวครับ
ในวันนั้นน่ะมันมันหนักหนาขนาดไหนอยากให้เสกเล่าให้ฟัง
หนักมากผมผมเนี่ยผมเนี่ยใกล้ตายอ่ะพูดง่ายๆ ถึงขนาดแบบ ผมเสพยาจนแบบนอนอยู่ในห้องอ่ะมีคนมาแบบ มาอยู่ด้วยกันเถอะข้างบนอะไรเงี้ย พอผมออกมาก็ผมก็เผชิญสภาวะซึมเศร้าสภาวะตกต่ำของชีวิตที่สุดในชีวิตผมเนี่ยผมนี่ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หนีนะผมไม่ต้องการคุยกับใครผมไม่ต้องการเจอใครเลยสักคนหนึ่ง
ครับ อื ม ครับ
ไม่ว่าใครจะหวังดีอะไรกับผมผมก็ไม่สนใจเพราะผมกำลังจะตาย
ครับ
ผมเนี่ยได้ยินเสียงพระสวดอยู่ในหูผมตลอดเวลา ทุกวินาทีของการใช้ชีวิตอยู่คือมีแต่เรื่องเครียดแล้วก็การอยากยาช่วงนั้นคือช่วงลำบากมากที่จะกลับมา
อืม
เพราะว่าเราต้องบอกตัวเองว่าผมเป็น rock and roll star แต่ผมตอนนี้ผมเลิกยาเสพติดแล้ว พอหนึ่งปีเสร็จแล้วผมก็เริ่มที่จะ ไม่คิดเรื่องยาเสพติดเลย
ครับ
แต่ช่วงยอมรับว่าหกเดือนแรกถึงแปดเดือนเนี่ยคิดถึงมันตลอดเวลานะ ผมไปเล่นเนี่ยเวลาผมไปเล่นเนี่ยผมก็ไปทำตามหน้าที่ผมคือคนเป็นทุกข์อยู่แล้วแต่ต้องไป entertain คนอ่ะมันเป็นทุกข์ขนาดไหนนะ
อืม
ผมทำอยู่งี้ประมาณปีครึ่ง
ครับ
จนปัจจุบันเนี่ยสองปีละคือผมดีปกติที่สุดนี่คือหกเดือนแล้วก็
เรียกว่า
น่าจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องของเสกที่หลายคนพูดถึงนอกเหนือจากการใช้ยาเสพติดนั่นก็คือ การแสดงอารมณ์ที่รุนแรงโดยเฉพาะบนเวทีแสดงคอนเสิร์ตที่เขามักมีพฤติกรรมอย่างเช่นการทุ่มหรือฟาดกีตาร์ต้องลองไปฟังจากปากของเสกกันดูนะครับว่าจริงหรือไม่ที่เมื่อเป็นร็อกแล้วต้องทุบแบบนี้
ช่วงหกสิบเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเรื่องแบบนี้ตลอด
ครับ อืม
คนที่ทุบกีตาร์คนแรกๆเนี่ยอย่างพีท ทาวเชนของ The Who เนี่ย
ครับ
แล้วก็จิมมี่เฮนดริกซ์พวกนี้จะทุบกีตาร์ตลอดเขาเรียกว่าอะไรประเพณีของความเป็นรัก rock star
ครับ
มันต้องมีการทุบกีตาร์ต้องการพัง amp พังอะไรเหล่านี้ เชื่อป่ะผมเคยทุบมาก่อนหน้านี้ด้วยคนดูมันห้าร้อยคนเล่นๆพอ peak สุดผมว่าทุบกีตาร์ละเอียดเลยนะกีตาร์ผมซื้อมาตัวเกือบแสนเนี่ยเขาจ้างผมสองแสนกว่าทุบกีตาร์เกือบเกือบแสน <laughs> คือมันเป็นประเพณีของชาว
ครับ
rock and roll star เนี่ยเขาจะชอบทุบกีตาร์กัน
เส้นทางลูกผู้ชายที่ชื่อเสกโลโซจนถึงวันนี้ยังคงต้องฝ่าฟันมรสุมชีวิตที่ตัวเขาเองเป็นคนก่อไว้ต่อไป แต่เขาจะฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้ไปได้หรือไม่ถึงบางอ้อพร้อมกัน
น้องเพื่อนฝูงของเราทั้งหมดถ้าผมแพ้ผมก็กลับไปเสพมันอีก
ช่วงหน้านะครับ ช่วงคู่หูรู้ทันโรคตอนวิธีการรักษาและป้องกันโรคกระดูกพรุน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
คู่หู
รู้ทันโรค
โอ้ยพี่เป๊กครับ
ครับ
ผมว่าอาการปวดหลังของผมเนี่ยไม่ใช่เพราะโรคกระดูกพรุนแล้วล่ะครับ
แล้วภูคิดว่าภูเป็นโรคอะไรครับเนี่ย
ผมว่าน้ำหนักผมเยอะเกินไปครับ พี่เป๊กครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะครับ
ครับ
ผมไปขอคุณยายขี่หลังมา
ครับ
คุณยายก็บอกผมว่า ไม่ได้แล้วจะหลาน หนูเนี่ยโตแล้ว ยายอะให้หนูขี่หลังไม่ได้หรอก
อ๋อตัวหนักเกินไป ภูครับพี่ว่าคุณยายเนี่ยเข้าข่ายเป็นโรคกระดูกพรุนแล้วนะครับ
สำหรับการตรวจโรคกระดูกพรุนเนี่ยนะครับปัจจุบันมีเครื่องมือตรวจในการวินิจฉัยโรคกระดูกพรุนที่เป็นมาตรฐานคือการตรวจหาค่าความหนาแน่นของกระดูก การตรวจหาค่าความหนาแน่นของกระดูกเนี่ยอาจจะเป็นการวินิจฉัยโรคกระดูกพรุนได้ช้าไป ปัจจุบันจึงมีการตรวจอย่างอื่นเพิ่มขึ้นนะครับ เช่นการตรวจเลือด การตรวจเลือดนี่เราก็ใช้ในการตรวจหาพวกสารเกลือแร่ในร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม สารฟอสเฟตนะครับ หรือว่าเป็นการตรวจหาค่าวิตามินดี หรือว่าการตรวจดู bone marker นะครับ การป้องกันและรักษาโรคกระดูกพรุนนะครับ ก็ประกอบไปด้วย สอง วิธีใหญ่ๆนะครับ คือการรักษาด้วยการใช้ยาและการรักษาด้วยวิธีการที่ไม่ใช้ยานะครับ การรักษาโดยวิธีการที่ไม่ใช้ยานี่ถือว่าเป็นการป้องกันโรคกระดูกพรุนที่ดีที่สุดนะครับ ประกอบไปด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างสม่ำเสมอทุกวันนะครับ ร่วมกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ การรับประทานอาหารที่ประกอบด้วยสารแคลเซียมวิตามินดีที่สูงนะครับสำหรับยารักษาโรคกระดูกพรุนนะครับก็มี สอง กลุ่มใหญ่ๆคือยาต้านการสลายกระดูกนะครับกับยาเสริมสร้างมวลกระดูก ยาแต่ละกลุ่มนี้มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ การใช้ยาแต่ละชนิดควรมีข้อบ่งชี้ที่ชัดเจน และควรจะอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์อย่างเหมาะสมนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ครับ
สัปดาห์หน้าคู่หูรู้ทันโรคจะรู้ทันโรคอะไรติดตามกันต่อสัปดาห์หน้านะครับ
บางอ้อ
ร่วมสนับสนุนโดยศูนย์โรคกระดูกและข้อโรงพยาบาลธนบุรี
บนโลกกลมๆใบนี้มีเรื่องที่เรา
ถามว่าทำไมเราถึงเรียกกลุ่มคนที่คลั่งไคล้ดาราหรือว่านักแสดงว่ากลุ่มแฟนคลับ คำว่าแฟนคลับมาจากไหนแล้วเกี่ยวอะไรกับแฟนเขาหรือเปล่าไม่รู้ไปดูสิครับ
แฟนคลับเป็นคำทับศัพท์ที่คนไทยนำมาใช้เรียกกลุ่มที่มีความคลั่งไคล้ในตัวดารานักร้องนักแสดงรวมไปถึงนักการเมืองอีกด้วยนะครับภาพที่เรามักจะเห็นกันอยู่บ่อยๆก็คือเหล่าบรรดาแฟนคลับจะมีป้ายไฟที่เขียนชื่อดาราที่พวกเขาชื่นชอบดาราคนโปรดไปออกรายการทีวีที่ไหนก็ต้องตามไปกรี๊ดตามไปถ่ายรูปเอาของขวัญขนมขนมไปให้และไม่ใช่แค่นั้นนะครับหากว่าดาราที่เขารักเกิดโดนใส่ร้ายป้ายสีเข้าผู้พิทักษ์อย่างกลุ่มแฟนคลับก็จะออกมาปกป้องกันสุดชีวิตเลยก็ว่าได้แหละครับ
อ๋อ ถึงบางอ้อแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของราชาร็อกแอนด์โรลเมืองไทยหรือว่าเสกโลโซนะครับหลายคนเป็นห่วงและก็ตั้งคำถามว่าหลังจากที่เขามีข่าวพัวพันกับยาเสพติดแล้วเขาจะสามารถกลับมายืนผงาดบนเวทีร็อกแอนด์โรลได้อีกหรือไม่
เส้นทางลูกผู้ชาย ก็มีตายมีเจ็บกันบ้าง
และจะสามารถเล่นดนตรีและแต่งเพลงได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเราไปฟังคำตอบจากปากของผู้ชายคนนี้ครับ
อุปสรรคกีดขวาง เราต้องข้ามมันไปให้ได้ นี่แหละรสชาติของชีวิต เราเป็นคนกำหนดทางเดิน อย่ามัวแต่หลงเพลิดเพลิน กับภาพลวงตา
ก็มีบางคนบอกว่าโอ้ยเสกไม่น่ากลับมาได้นะ
เส้นทาง
ครับ
ไม่ไหวหลายคนก็ปรามาสว่าโอ้ยไม่น่ากลับมาโด่งดังมีชื่อเสียงเหมือนเดิมได้
ลูกผู้ชาย
คือผมรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าวันหนึ่งผมต้องกลับมาได้อยู่แล้วเพราะว่าผมเดิมพันมันด้วยชีวิต
ครับ ครับ
ที่ผมกลับมาได้เนี่ยคือวันที่ผมทุบกีตาร์ผมนี่แหละ ผม
อ๋อ
วันนั้นนะคือคือวันที่แสดงตัวตนว่าผมยังเป็น rock and roll star อยู่นะผมก็คว้ากีตาร์มาเลยฟาดปังแล้วก็วันนั้นน่ะมันทำให้เราแบบ
อืม
ข้ามเส้นที่เราสงสัยในตัวเองว่าตกลงเรายังเป็นอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
ฟังเพลงของตัวเองเนี่ยนะยังแทบไม่กล้าฟังจะเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยยังกลัวกลัวว่าเราจะเล่นได้ไม่ดี
ครับ
แต่พอเรากลับมาภูมิใจในความเป็นตัวของตัวเราเองเราก็นั่นแหละก็เลยแต่งเพลงเส้นทางลูกผู้ชาย
เพื่อให้คลี่คลายข้อสงสัยเกี่ยวกับการตั้งคำถามของใครหลายคนนะครับว่าเสกจะสามารถกลับมาเดินในเส้นทางสายร็อกแอนด์โรลได้อีกหรือไม่เสกยังจะได้รับการต้อนรับจากแฟนเพลงอยู่หรือเปล่าบางอ้อจึงได้ส่งทีมงานติดตามเสกในการทัวร์คอนเสิร์ตตามต่างจังหวัดโดยจากการเฝ้าติดตามก็พบว่าเสกยังคงเป็นไอดอลของวัยรุ่นไทยอยู่อย่างไม่เสื่อมคลายนั่นเองเลยครับ
ชอบพี่เสกเพราะว่าพี่เสกร้องเพลงเข้ากับชีวิตค่ะ
พี่ร้องเพลงมันดีครับ
ชอบมาแต่แรกแล้วครับชอบมาก
คนมันผิดไปแล้วก็ เราต้องให้อภัยกันนะพี่
ชอบชอบที่ผลงานเขามากกว่านะคะ
ในด้านการใช้ชีวิตผู้ชายคนนี้อาจจะเคยผิดพลั้งไปบ้างแต่ในด้านดนตรีที่เขารักเสกโลโซยังคงเดินหน้าในฐานะศิลปินที่สร้างสรรค์บทเพลงที่ไพเราะและเป็นเอกลักษณ์เข้าถึงกลุ่มผู้ฟังได้เป็นอย่างดีจึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมจนถึงทุกวันนี้เพลงและดนตรีของเสกโลโซจึงมีแฟนๆติดตามให้กำลังใจและยกให้เขาเป็นไอดอลทางดนตรีร็อกแอนด์โรลเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
คือผมชื่นชอบพี่เสกส่วนตัวเลยคือเขามีพื้นฐานชีวิตหรือการดำเนินชีวิตเหมือนคุณพ่อเลย ความสำเร็จมันไม่ได้มาง่ายๆ คือมันตะลุยอ่ะมันเจอทุกอย่าง แม้กระทั่งอุปสรรคทุกเรื่อง ผมรู้สึกว่าพี่เสกเนี่ย เขากลับมาได้ เพราะด้วยความที่เขาเป็นคนชัดเจน เสพเขาก็บอกว่าเสพ เลิกเขาก็บอกว่าเลิก ก็อย่างที่ผมบอกแหละว่าวิถีชีวิตเขาคล้ายพ่อผมมาก เพราะคุณพ่อผมก็เป็นไอดอลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพี่เสกก็ไม่ยากที่จะเป็นไอดอลผมอยู่แล้ว
อย่าปล่อยมือฉันได้โปรดอย่าไปรักใคร ตอนนี้ก็พยายามที่ชักชวนให้คนเนี่ยมาเลิกยาเสพติดกันมีโครงการชวนน้องเลิกยานี่ก็มีอยู่แล้วก็ก็ทำอยู่ตลอดเพราะยาเสพติดเนี่ยมันไม่ใช่เลิกได้ด้วยยาหมอรักษาหรืออะไรมันเลิกด้วยจิตใจของเรา
ครับ อืม อืม
ถ้าคุณเอาชนะมันได้เนี่ยคุณจะชนะทุกอย่างนะตื่นมาตอนเช้าเนี่ยยืนอยู่หน้ากระจกหน้าห้องน้ำเนี่ยผมต้องบอกกูต้องเอาชนะมันให้ได้ทุกวันอ่ะ
อืมครับ
แล้วก็ทุกอย่างเราเดิมพันด้วยครอบครัวเดิมพันด้วยชื่อเสียงพนักงานลูกน้องเพื่อนฝูงของเราทั้งหมดถ้าผมแพ้ผมก็กลับไปเสพมันอีก
อืม ครับ อืม
แล้วก็ก็จะแพ้ตลอดไป
ท่านผู้ชมครับสิ่งที่เรานำเสนอในวันนี้นะครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำให้วัยรุ่นไทยนะครับหรือผู้ที่ติดยาเสพติดหรือผู้ที่กำลังจะเข้าสู่วังวนของยาเสพติดนั้นรู้เห็นถึงภัยอันตรายของยาเสพติดนะครับและไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปเกี่ยวข้องโดยเด็ดขาดไม่ว่ากรณีใดก็ตามครับ และบางอ้อไม่สงสัยเลยนะครับว่าการที่เสกโลโซกลับมายืนอยู่บนเวที Rock and Roll ได้อย่างเต็มภาคภูมินั้นก็มาจากความสามารถและความเป็นลูกผู้ชายของเขานะครับที่กล้าทำกล้ารับและกล้าออกมาบำบัดนะครับจนทำให้ยาเสพติดออกไปจากชีวิตของเขาอย่างหมดจดครับและผมเชื่อเหลือเกินว่าเส้นทางของลูกผู้ชายที่ชื่อเสกโลโซวันนี้ต้องเป็น ผู้ชนะอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงถึงบางอ้อพบกันใหม่วันเสาร์หน้าบ่ายโมงครึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวีสวัสดีครับ
บางอ้อเสาร์หน้าพบกับวิธีการรักษาโรคแบบตำนานพื้นบ้านที่ทั้งขูดทั้งเจาะแบบนี้ จะเป็นการรักษาโรคอะไรและเขาทำกันอย่างไรถึงบางอ้อเสาร์หน้า
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย